ร้านอาหารเวียดนามชื่อดังอันแสนอร่อยมาเปิดสาขาที่ emsphere แล้วนะคะ อันเกิม-อันก๋า
ร้านเวียดนามนะคะที่ emsphere
เฝอหมูรวมมิตร สามร้อยยี่สิบ บาท ชาอูหลง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ส่วนอันนี้ปอเปี๊ยะเส้นกรอบไส้กุ้งนะคะ อร่อยมากเมนูนี้ให้อันดับหนึ่งเลยค่ะ อร่อยตรงเส้นหมี่เอามาทอดกรอบค่ะ สองร้อยแปดสิบ ข้าวเกรียบปากหม้อกุ้งสด ราคา สามร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ขนมเบื้องยวน สอง ชิ้นนะคะ ราคา สองร้อยหกสิบ บาท ไส้หมูสับกุ้งสดนะคะ ไอศครีมอะโวคาโดนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานกับข้าวเกรียบกล้วยนะคะ อร่อยมาก ร้านตั้งอยู่บนชั้น จี เอ็ม ห้าง emsphere นะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ คิวยาวมาก